ไม่สูงกูก็คณะทริปวิดีโอหัวในก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางแต่กรุงเทพไปบางแสนค่ะนะ แป้มเห็นค่ะ รถ เฮาตีออกยาว ในก็ได้เป็นส่วนหนึ่งที่เฮ็ดให้แลเป็นทริปอันไหนมาในค่ะนะตอนนี้เราก็ได้ ลัดหมอก กว่าทอมจำกันค่ะ
งงว่าทำไมอยู่ดีๆ พี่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 แก้ว อาจารย์พี่เล็ก พี่ชาติ อยู่ดีๆก็เอ่อ ปิดร้าน แล้วก็ชวนกันไปเที่ยว จริงๆต้องบอกก่อนเลยว่า มีไอเดียกันมานานมากแล้ว คุยกับ เอฟ มาหลายปีแล้ว แต่ว่าไม่รู้จะไปยังไง ไม่รู้จะไปวันไหน ไม่รู้จะให้ใครเฝ้าบ้าน ไม่รู้จะยังไงดี แต่ปีเนี้ยคุยกันว่าอยากไปอ่ะ ทำยังไงก็ได้อ่ะ ปิดร้านเลยละกัน แล้วก็เอาวันที่มันสะดวกแล้วก็ไปกันเลยดีกว่า
ที่แต่เจ้านายเฮาลัดยาวนะค่ะนะก้อยกาคาออกมาอิดอ่อนนึงก้อย จึงคือก็ขอบคุณเจ้านายกูก็ก็ค่ะนะที่อันจัดทริปอันในเฮา เฮ็ดไหนนะไอ้ห่าได้บ่ขึ้นรถมาก็ใครนอนซะกำเดียว นี่ก็ออกเขาตั้งมาไกลประมาณหนึ่งจำเตฮอดลือ พัก เก่งข่าว
ว้าว คือเท่แท้น้อ
ห้านาทีจึง
你好，老板。
กินข้าวยาวก็ออกเข้าตั้งแทง ในระหว่างนั้นก็ให้ไทย